ครับวันนี้พามาอัปเดตเจ้าหลิวกง ทำงานเคลียร์ลิงหรือป่านะครับผม เจ้าหลิวกง 920E วันนี้ จะล้มต้นไม้นะครับ จะโค่นต้นไม้ใหญ่ คิดว่า น่าจะรื้อป่ารอบข้างออกก่อนครับ จะรื้อให้เห็นตัวเกาะครับผม แล้วก็โค่นต้นไม้ลงครับ ได้ปลานะครับเนี่ย ข้าง ได้มาแล้วหนึ่งแต้ม คิดว่าวันนี้น่าจะเป็นวัน เก็บงานนะครับผม เพราะว่าเกาะตรงนี้เสร็จก็คือ จบครับ น่าจะอยู่นี่อีกหนึ่งวันครับผม เดี๋ยวรอดูรอชมครับ การโค่นต้นไม้ล้ม ของเจ้าหลิวกง ครับเขากำลังคุยกันอยู่ครับว่า นะครับผมเริ่มโค่นแล้วครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายมุมไกลๆให้ดูนะครับว่า ต้นไม้สูงเนี่ย สูงมากครับสูงกว่าไมโครหลายเท่านะครับผม มุมนี้เหมือนจะย้อนแสงนะ มืดหน่อย อาจจะพูดน้อยๆนะครับผมให้ดูการทำงานไปครับผม คลิปนี้ก็มาขอบพระคุณ ที่กดติดตามนะครับผม ช่อง อานนท์แม็คโครซิ่งช่องเล็กๆนี้ฝากไว้ด้วยครับผม ฝากผลงานเจ้าหลิวกงด้วยนะครับ อย่างที่บอกครับเจ้าหลิวกงนี่ทำงานคล่องแคล่วว่องไวครับรถรุ่นนี้ Control นิ่ม เร็วแรงครับผม หรือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งครับที่น่าใช้ สัญชาติจีนครับผม เป็นรถที่มีรูปร่าง สวยงามครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามรับชมด้วยครับ รถประจำอยู่ ในอำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชรครับผมรับงานทั่วกำแพงเพชรนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยครับผม ที่คนขับมาประสบการณ์นะครับผม รับทำหมดครับโคกหนองนา ปรับพื้นที่เคลียร์ริ่ง บริษัทเรายินดีให้บริการครับหจก MKT นะครับผม ยินดีให้บริการครับ ติดต่อผู้บริหารงานได้ครับผมพี่ใหญ่ใจดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมตัดต่อไปนะครับเนาะ ให้ไปดูตอนโค่นต้นไม้เลยครับ อย่างที่เกริ่นเอาไว้นะครับคลิปนี้พามาชม ตอนโค่นต้นไม้ลงครับ ตัดต่อมาทางนี้เนาะกลัวว่าจะ กินเวลา เริ่มโค่นแล้วครับผม ต้นไม้ที่อยู่นี่เอาลงหมดนะครับ ดูความเร็วความแรง ของเจ้าหลิวกง ดูครับ ไม่กล้าเข้าใกล้เนาะ กลัวไม้จะดีดใส่ ให้ชมการทำงานครับ พูดน้อยๆดูนานๆครับผม อ๋อดูพี่เขาเอาลงเลยหรือเปล่า โอ้ ลงแล้วครับผม ยาย โค่นไหมครับ ลงแล้วครับผม นี่ครับที่ผมบอกว่า เร็วแรง จะสังเกตว่าพี่เขาก็ไม่ได้ขุดตอนะครับ ดันลงเลยครับผม เสียงอาจจะเบาไปหน่อยนะครับ พอเสียงรถก็ กระหึ่มแล้วครับผม เลยไม่ได้อยู่ใกล้เนาะ ผมกลัวแตนด้วยครับไม่กล้าเขาอยู่ใกล้เนาะ กลัวต่อแตนนะครับผม เดี๋ยวต้องถ่ายมุมไกลครับ เสียวนะพี่น้องนะ โดนมานี่แปลงร่างได้เลยครับผม แปลงร่างนะครับหน้าปูดหน้าเบี้ยวครับผม <laughs> งัดขึ้นไปแล้วครับผม ยังเหลืออีกนะครับผมเหลืออีก3ต้น ต้นใหญ่ต้นแรกลงไปแล้วครับ ด้านข้างนี่รื้อมาปุ๊บนี่ได้ปลาเลยนะครับเนี่ยเก็บไปแล้วครับ2แต้ม อาหารเย็นวันนี้ครับ มาชมครับผม ต้นต่อไปครับ โอ้ เอาเรื่องแล้วครับผม ดูว่าเป็นไง บึ้ม ลงแล้วครับผม แหมลงแบบนิ่มๆครับผม เอาว่าครับรถที่มีน้ำหนักอยู่ประมาณ20 ตันนี่ ต้นไม้แค่นี้นี่ไม่ต้องขุดรากก็ได้ครับ พี่เขาบอกว่า ดินมันอ่อนอยู่แล้ว ปรึกษากันอยู่ครับผม ผมถ่ายมุมไกลๆให้ครับเพราะว่ามุมใกล้ก็จะเสียงรถดังเนาะ เข้ามาใกล้อีกนิดนึงครับผม มุมใกล้ครับ มาแล้วครับผมยกมาแล้ว เจ้าหลิวกงนี่คล่องแคล่วว่องไวนะครับ พี่ๆสนใจก็ติดต่อทางบริษัท MKT ได้ครับผม การทำงาน ของพี่คนขับนี่ มากประสบการณ์นะครับผม แล้วทางบริษัทเราก็มี รถขุด และให้บริการรถบดนะครับผม บดเกรดอัด10 ล้อ 18 ล้อรถ6 ล้อก็มีนะครับรถไถก็มีครับ อยู่ที่ลูกค้า ว่าสนใจ ถ้าลูกค้าอยู่ในเขต กำแพงเพชร สนใจติดต่อได้นะครับผม สนใจติดต่อทางบริษัท MKT ได้ครับ หรือที่รู้จักกัน ก็คือเจ๊ใหญ่ครับผม ตามที่สติ๊กเกอร์ติดรถเลยครับ ที่บริหารใจดีครับผม พูดคุยเป็นกันเองครับ งานแบบไหนติดต่อลูกพี่ผมได้เลยครับผม งานต้องใช้รถเกต หรือต้องใช้รถบด เข้ามาพูดคุยราคากับบริษัทได้ครับ บริษัท ยินดีให้บริการครับผม ไม่ว่าจะเป็นขุดโคกหนองนา ทำงานเคลียริ่ง ขุดสระถมที่ มีทั้ง10 ล้อทั้ง6 ล้อนะครับให้บริการพลอยดิน ราคาพูดคุยกันครับผม คลิปนี้มาอัปเดตหน้างาน ก็ยังอยู่ในตัวเมืองนะครับผม เป็น งาน เคลียร์ป่าเคลียร์ลิงนี่ครับผม เอาต้นไม้ออกปรับพื้นที่ อย่างที่ผมเคยเกริ่นไปว่าก่อนนี้รกมากครับ ก่อน ฝั่งนู้นก็ได้ใส่ลูกหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เคลียร์จุดนี้ให้โล่งครับ เจ้าของงานบอกวันนี้ขออีกวันหนึ่ง จัดไปครับบริษัทเรา ยินดี รับใช้อยู่แล้วครับผม ยังไงฝากพี่ๆทางช่อง YouTube นะครับผม หรือ อยู่ใกล้เคียง ในตัวเมืองกำแพงเพชรหรือเขตกำแพงเพชรนะครับผม ถ้าสนใจ ติดต่อ ให้เลยทางบริษัท ทำงานขุด หรือเกตบดอัด ก็ยินดีให้บริการครับผม ยังไงก็ฝากพี่ๆช่วยติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจ้าหลิวกงไปทำงานที่ไหนผมจะอัปเดตอีกครับผม คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ก็นะครับ ดูแล้วอาจจะยาวเนาะ ฝากพี่ๆช่วยกดติดตาม อานนท์แมคโครซิ่งด้วยครับผม ฝาก กด Subscribe กด คอมเมนต์มาได้นะครับผม กดติดตามกด กระดิ่ง ให้เปิดการมองเห็น ให้ผมได้ พัฒนาช่องไป ให้ถึง 1,000 คนนะครับเนาะ ช่องนี้เพิ่งจะเปิดมา ก็ยังขาดผู้ติดตามอยู่ครับฝากพี่ๆด้วยครับผม ขอบพระคุณครับ